ไปวิ่งกัน วันนี้เอากี่โลกันดีครับเพื่อนๆ <laughs> วันนี้จะถึง5รอบไหม ไปดูกัน เอากี่รอบคุณนาย
เอา6 โล 6 โล
ผมมาดูกัน วันนี้ได้กี่โล มาเริ่ม
ยืน
ไหน fit check หน่อยสิ
ฮะ
fit check
ทำยังไง พี่เช็คอะไร
ไปนำเลย เดี๋ยว2รอบก็หอบแดกแล้ว ไปเริ่ม เฮ้ยวิ่งได้แล้วเข้าสนามแล้วไป <laughs>
อะไร
บาไทไดโน่
เบาลงหน่อยดิ
อ๋อคุณนายบอกให้เบาลงหน่อยเพราะเขาวิ่งตามไม่ทัน
มึงอะวิ่งอะวิ่งวิ่งหน้าตั้งเลยแล้วเดี๋ยวมึงก็เหนื่อย มึงก็หอบเลยแหละ
ใครบอกหอบเสียงงูเห่าชัดๆ
เดี๋ยวพี่วิ่งให้ดูไอ้น้อง ไม่รู้
ครบหนึ่งรอบแล้วครับ หนึ่งรอบแล้ว ไปกันต่อ กิโลแรกผ่านไป สองรอบแล้วครับ โอ้ ห่างกับผมไปทุกทีทุกทีละ พักกินน้ำสักแป๊บ ไปต่อ2 โลแล้ว โอ้ เหนื่อยดิ น้ำห่างไปนู่นละ วิ่งไปไหนเนี่ย โอ้ เหนื่อย รอบที่3แล้ว โอ้ ยังได้อยู่ พักกินน้ำหน่อยไหม วิ่งไปรอเลย
ไปไหนมา
วิ่งหนีควายเหรอ วิ่งไม่รอเลย คนนี้เริ่มวิ่งแล้วนะครับ ฟ้ากับแม่3 รอบแล้วนะ
เออรู้แล้ว
ไป
เขาห่วงความ
บ๊ายบาย ไปกันต่อ ลุย รอบที่3แล้ว3 โลแล้ว ไหน3 โลแล้ว อ๋อ เธอหนีไปจากผมอีกแล้ว รอด้วย โดนทิ้งอีกแล้ว เหนื่อยไหมครับ ปั่นจักรยานอยู่ดีๆยกแล้วเอา
จุกแล้วอะ
ไป ไปเลยเป็นเพื่อน ไปแล้วกำลังเดินทางเข้าสู่รอบที่4พร้อมไหมครับพี่ได
ไอ้นี่รอบที่สี่ไม่ใช่เหรอ
พร้อมไหมคะคุณนาย
พร้อมนานแล้วเนี่ย
ไอ้นี่รอบที่สี่ไม่ใช่เหรอ
นี่ถ้าไม่มีเธอสองคนฉันวิ่งไปไกลแล้ว
อ๋อจ้า จะไม่รอลูกเลยใช่ไหม
รอลูกไง รอลูกไงวิ่งขับ
นี่เครื่องฉันร้อนปุดๆแล้วเนี่ยอยากจะแบบสับให้แบบ สับอะ
ให้ลูกปั่นจักรยานเลย น้องไปปั่นจักรยานปะ
อยากแบบสับเลยอะ สับประยศอะ
บ้าบอ ปั่นจักรยานแล้ว
วันนี้ซิ่งสุดแล้วเนี่ย ไป จะรอบที่4แล้ว วันนี้เอา5 โล ทำได้ไหม5 โลแรกในชีวิต5 โลแรกในชีวิต
เร็วช่วยป๊าป๊าค่ะปั่น5 โลอีกนิดเดียว
ไป5 โลแรกในชีวิต
เดี๋ยวรอลูกปั่นจักรยานก่อน
เดี๋ยวไปรอตรงขวดน้ำแล้วกันนะ <laughs> โอ้บรรยากาศยามเย็นสวยมากวันนี้ พระอาทิตย์ ทั้งเหลืองทั้งชมพูทั้งสีส้ม เจอแล้ว
Dino ต้องการน้ำกว่า
มา ไปกินน้ำกันก่อน ให้แม่ด้วยให้แม่ด้วย
ไม่กินแล้ว
เอาดิ เดี๋ยวก็เครื่อง overheat หรอกเอามา โอเค แล้วแต่ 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 speed แล้วนะ เริ่มรอบที่4เข้าสู่รอบที่5แล้วไปทุกคนลุย นั่นก็ไม่รอใครเลยเอ้า <laughs> พลังเป๊ปซี่ <laughs> คุณแม่บอกว่าถ้าวิ่งต่ออีก2 รอบแม่จะให้กินเป๊ปซี่ ดูดิจะมีแรง <laughs> ใครจะหมดแรงก่อนกัน โอ้ย โอ้ย บรรยากาศดี อากาศดีมาก อากาศดีมากวันนี้ โอ้ ไปมุ่งสู่5 โล ลุย ทันสักที น้ำไปแกะ น้ำไปแกะ ออกแล้ว วงการวิ่งอ่ะ เข้าแล้วออกเลย น้อย เหนื่อย4 โลแล้วจ้า โอ้ โคตรเหนื่อย 5 รอบแล้วเหลืออีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งก็จะครบ6 โลพอดี
หกอะไรล่ะ
วันนี้ จะ6 ไง
เพิ่งจะ 4.2
เนี่ยรอบที่5แล้วต้องมีอีกรอบหนึ่งถึงจะครบ5 โล เข้าใจปะเนี่ย
เธอบอกหก
หมอบวิ่งอีกรอบหนึ่งให้ครบ6 โล 5 โลแล้ว39 นาที 5 โลครึ่ง ไปครึ่งเราก็จะถึง จุด checkpoint ละ จุด checkpoint ก็คือ กระติกน้ำนั่นเอง โอ้5 โลแรกครับ ทำสำเร็จครับ เอ๊ะ ไปเดี๋ยวไปกดเป๊ปซี่ให้ Dino กัน Dino ก็ ทั้งปั่นจักรยานทั้งวิ่ง สุดยอดมาก เยี่ยมไปเลย เหนื่อย นี่หมู่บ้านของเรามีเป๊ปซี่ด้วยนะ นี่ไง เครื่องดื่ม
ถูกแล้ว
เนี่ย
ยุงมาตอมกันหมดแล้ว
มีคนขี้บ่น
เอมีคนได้กินเป๊ปซี่แล้วดีใจไหมครับ ไหนขอเคล็ดลับให้วิ่งไม่เหนื่อยหน่อยสิ แชร์ให้ผู้ติดตาม10 ล้านกว่าคน
อะไร
ที่ยังไม่ได้กด
จะไม่เหนื่อยอะไรเราวิ่งแค่นี้อ่ะ เอากดผิดเลย
ไม่เหนื่อยจริงเหรอ
ยังไม่เหนื่อย
ไหนขอเคล็ดลับหน่อยสิ
ยังไม่เหนื่อย ไม่มีก็วิ่งบ่อยๆไง แล้วปอดจะใหญ่ ปอดจะใหญ่
ของดี ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะรองเท้าเนี่ยเพราะรองเท้าเรามันไม่เหมือนกันไง
เขาถามจริงนะคลิปที่ถ่ายไปวันนี้เธอจะได้เอาออกมาวันไหน
เนี่ย ทำไม ถ่ายไว้ไม่ได้ไง
จนฉันเลิกวิ่งอ่ะ
<laughs> ขอบคุณ
อ้าว
ผู้ชมทั้ง10 ล้านกว่าคนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ
ที่รับและที่ไม่ได้ดูด้วย
<laughs> นี่ที่ไม่ได้ดูด้วย 5 โลแรกในชีวิต พร้อมกับเป๊ปซี่1 ขวดให้ Dino ป้ายรางวัลสำหรับคนเก่ง
เออแอคแอคโอ้โห
แอคเลยบักได บ๊ายบายปิดกล้องหน่อย บ๊ายบายครับ อะไรเดี๋ยวไม่ได้ถามเลยว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
หนูว่าเหนื่อยไหมป๊าป๊าถาม เหนื่อยไหมครับ ป๊าป๊าเหนื่อยมาก นี่บักเด็ก
อันว่า
เหนื่อยมากจนจะวิ่งอีก
ไม่เห็นเหนื่อย
ไปบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย
ไม่เห็นเหนื่อยเลย
บ๊ายบายทุกคน นะ
จักรยานเฮ้ย
เฮ้ยจักรยาน
มาฟ้าถึงให้ บ๊ายบายไปกล้องหน่อย กล้องพอดีเลยอ่ะ <laughs>